หลังจากที่คุณทำการดาวน์โหลด Application Droprich เรียบร้อยแล้วเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ เมนูขวาล่างนะฮะชื่อเมนูบัญชีนะครับ เราจะทำการ Register นะครับ เพื่อเข้าร่วมสร้างรายได้ด้วยปุ่ม Affiliate ตรงนี้นะครับ ย้ำว่า Affiliate เท่านั้นนะครับ เราจึงจะมีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ หลังจากนั้นให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของตัวเราเองนะครับ ที่จะทำธุรกิจกับตัว DropRich นะครับ แล้วก็ป้อนโค้ดผู้แนะนำของคุณซึ่งเขามอบให้กับคุณแล้ว กรณีที่เขามี คิว อาร์ Code คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code ของผู้แนะนำได้เลยนะครับ มันจะปรากฏเลขนะครับ แล้วกดรับ โอ ที พี ครับเมื่อรับ โอ ที พี นะครับ ระบบจะส่งข้อความให้กับคุณ จะมีเลขนะครับ ยืนยัน หก ตัวนะครับ เลขตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็นำไปใส่นะครับ ตรงนี้เลย ใส่แล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนนะครับ หลังจากกดปุ่มลงทะเบียนเรียบร้อย จะมีเมนูขึ้นมาว่าติดต่อ partner คือตรงนี้เราสามารถติดต่อผู้แนะนำของเราเลยนะครับ แจ้งว่าเราทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว Register แล้วขอข้อมูลขั้นต่อไป ให้เขาช่วยแนะนำหน่อยก็ได้นะฮะหรือเราจะศึกษาข้อมูลไปก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยววิดีโอชุดต่อไปนะครับ คือการเซตข้อมูลส่วนตัวนะครับ การใช้เมนูต่างๆ แล้วก็การอัปเกรดนะครับ เป็น Affiliate นะครับสำหรับสร้างรายได้สำหรับคนที่ต้องการสร้างได้เราก็จะอัปเกรดเป็น partner นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามวิดีโอชุดการอัปเกรดเป็น partner ด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็สามารถดูรายละเอียดได้แล้วครับ